หลังจากที่รื้อพรมออกมาแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะฮะ ทีนี้ใต้พรมเนี่ยของ H1 เนี่ยเขาจะมีท่อแอร์ เดินไว้อยู่ที่พื้นด้วยนะครับ นะฮะสำหรับเป่าความเย็นที่เท้า แอร์ก็จะออกมาจากตรงนี้ ก็ต้องรื้อออกหมดครับ แล้วก็ปูไม้ทับลงไป ทีนี้ความยากมันอยู่ตรงที่ว่า ต้องเว้นช่องเอาไว้ให้ติดรางด้วย เผื่ออนาคตจะเอาเบาะกลับมาใส่ นะฮะ ก็ยกเข้ายกออกนี่ประมาณ4รอบฮะกว่าจะใส่ได้ลงตัว อันนี้ลองใส่ดูก่อนครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาออกอีก เพื่อจะแดมพื้นนะฮะ อันนี้ไม่ได้ทาแลกเกอร์นะครับแต่จะใช้ตัว teak oil ฮะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำยารักษาเนื้อไม้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทานะฮะ ก็จะใช้ ฟองน้ำที่จุ่มน้ำ teak oil แล้วนะฮะ ลูบไปครับ นะฮะ มันจะไม่ได้เงาเหมือนแลกเกอร์นะฮะแต่ว่ามันจะรักษาเนื้อไม้ ก็ทาซ้ำได้นะครับ ก็ประมาณปีหนึ่งถึง2 ปีฮะทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง มันจะช่วยให้ ไม้ไม่คดแล้วก็ไม่เปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้ผมจะเอาแบตใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ใต้เบาะตรงนี้นะครับพี่ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเจาะแผง เจาะรูเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้พี่จิ๊บเขามาใส่แผงให้ นะครับพี่ไก่ลองดูนะครับว่าโอเคหรือเปล่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Hyundai H1 คันนี้ก็จะเป็น เตียงก็เป็นคอนเซ็ปต์เดิมคือ2แถวนะครับแต่เพิ่มชั้นตรงนี้เข้ามาด้วย จะได้เตียงที่ความกว้าง120นะครับ แล้วก็ไปสุดตรงนู้นคือ150แล้วเดี๋ยวสามารถจะยืดออกไปได้ อีก30เซนนะฮะก็จะเป็น180ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟครับ นะฮะ นั่งกินกาแฟมีชั้นวางเล็กๆแล้วก็ชั้นตรงนี้ที่ผมใช้เชือกยืดเนี่ยเพราะว่ามันจะหยิบใช้สะดวก นะฮะ จะเล็กจะใหญ่ใส่เข้าไปได้หมด ตรงนี้นะครับที่ว่าจะยืดออกมา ก็จะเป็นลิ้นชักเสริมนะครับ พอดีไม่มีคนช่วยถือกล้องนะครับวันนี้ นี่ครับ แล้วก็เบาะมาวางชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็จะได้เป็นที่นอนความยาว180นะครับ เก็บเบาะไว้ตัวหนึ่งส่วนตรงนั้นก็จะเป็นตู้เก็บของมีลิ้นชักเปิดออกฝั่งนู้นนะครับเนื่องจาก H1 นี่มีประตู2ด้านนะฮะ ตู้นี้ก็เสมอกับเบาะ เพื่อว่า จะได้นอนอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเดี๋ยวปูอีกแผ่นหนึ่ง สำหรับเด็กนอนได้นะฮะ จะเสมอกับตู้นั้นพอดี ระบบไฟเว้นเอาไว้ก่อนนะครับมีช่องเอาไว้สำหรับทำแผง นะครับเดี๋ยวจะให้ทางพี่จิ๊บมาใส่ให้ นะส่วนไฟในตัวรถก็จะมี LED เส้นกับไฟหลอดหนึ่งตอนกลางคืนก็สว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับเบาะกันอีกทีฮะ ก็เวลาเราจะปรับเป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็ยกอันนี้ออกนะครับยกออกมาก็เป็นพนักพิง แล้วก็เก็บอันนี้ อันนี้ก็จะเก็บไว้ใต้เบาะอันนี้นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ มันจะเก็บไปได้สุดนะ ก็เป็นสไตล์เดิมครับ แบบเดิม ก็จากเมื่อกี้ที่เป็นที่นอนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นปรับเป็นที่นั่งสองแถว แล้วก็จะมีขาอันนี้นะครับปรับเป็นโต๊ะโต๊ะนี่ตอนแรกก็คือวางระดับนี้เป็นเตียง พอใส่ขาขึ้นมาก็ยืดขึ้นมาเป็นโต๊ะนะฮะ ก็จะนั่งกันได้ นั่งคุยกันสองคนสามคนฝั่งนู้นนั่งได้ ครับ ก็เดี๋ยวจะ รีวิวกันอีกแบบเต็มๆที่งานเสมอดาวนะครับ หรือใครจะอยากไปเจอตัวจริงได้ก็ที่งานเสมอดาวเขาใหญ่นะครับผม เสาร์นี้ครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ